หนังสือเรื่องหนักเป็นเบาเมื่อเราไม่แบก โดยว.วชิรเมธี สำนักพิมพ์สัปปายะ ความรักจะบริสุทธิ์งดงาม ก็ต่อเมื่อหัวสมองและหัวใจ วางอยู่บนตราชั่งอย่างสมดุล เช่นที่กล่าวมานั้น ถ้าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ความรักซึ่งใครต่อใครมักมองว่าเป็นสิ่งสวยงาม ก็จะกลายเป็นสิ่งแสนทรามได้รักมากขนาดไหนก็ทำร้ายได้มากขนาดนั้น เพราะความรัก ความชัง เป็นปฏิภาคผกผันซึ่งกันและกัน ขึ้นลงผันแปร โดยเกี่ยวเนื่องกันอย่างยากที่จะแยกออก เมื่อน้ำขึ้นน้ำลง มีผลโดยตรงกับแรงดึงดูดจากพระจันทร์ เหตุที่ทำไมคนที่รักกันจึงฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งได้ลงคอ สาเหตุที่คนรักฆ่าคนรักนั้นมีมากมายเหลือเกินบางทีเหตุผลของการฆาตกรรมคนรักอาจไม่ได้มาจากเรื่องความรัก ความหึงหวงเลยก็เป็นได้ แต่อาจมาจากความใคร่ ความหลงผิด หรือความตกเป็นทาสของอารมณ์อย่างชั่ววูบ เช่น ความทะเลาะเบาะแว้ง ความเข้าใจผิด อารมณ์อย่างหนึ่งซึ่งควรระมัดระวังอย่างยิ่ง สำหรับคนที่มีความรักก็คือ อารมณ์หึงหวง ซึ่งภาษาพระท่านเรียกว่าภวตัณหา อันได้แก่ความรู้สึกว่าคนที่เรารักนั้นเป็นสมบัติของเรา แต่เพียงผู้เดียว โดยลืมนึกถึงความจริงพื้นฐานไปว่า คนที่เรารักนั้นมีความซับซ้อนมากกว่าสมบัติซึ่งเป็นวัตถุสิ่งของ เมื่อเรารักใครสักคนต้องระลึกอยู่เสมอว่า คนที่เรารักไม่ใช่สมบัติของเราแต่เพียงผู้เดียว แต่เขาก็ยังคงเป็นสมบัติของตัวของเขาเองซึ่งเราต้องเคารพและให้เกียรติ นอกจากนั้นเขาก็ยังเป็นสมบัติของพ่อแม่พี่น้องของเขาอีกด้วย พอเราคิดจะให้คนซึ่งมีชีวิตจิตใจ ปัญญา อารมณ์ ความสัมพันธ์อันซับซ้อน กับคนอื่น สิ่งอื่น มายอมสยบอยู่ในอานัตของเราเพียงคนเดียว อย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยประการทั้งปวง แต่พอทุกอย่างไม่เป็นไปตามใจหวัง ความแตกหักก็จะเกิดขึ้นตรงนี้เองความหึงหวงฆ่าคนรัก ฆ่าอนาคตของคนที่กำลังมีความรัก มามากต่อมากแล้ว แต่ก็คงจะฆ่าคนอีกมากมายในอนาคต ตราบเท่าที่เขาเหล่านั้นสนใจแต่จะรัก โดยไม่เคยคิดจะเรียนรู้เรื่องความรักอย่างถ่องแท้ ดังนั้น เมื่อมีความรักเกิดขึ้นในดวงใจ ก็ควรจะเปิดตาเปิดใจของตัวเองเอาไว้ให้กว้างเสมอ อย่าจมดิ่งลงไปในหลุมดำของความรัก จนลืมพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อน อนาคต ภาระหน้าที่ ศีลธรรม และสถานภาพทางสังคมของตัวเอง เมื่อตกอยู่ในห้วงแห่งความรัก ควรหาทางชั่งดูหัวใจและหัวสมองของตัวเองอยู่บ่อยๆว่า สองสิ่งนี้ยังสมดุลกันดีอยู่หรือไม่ อย่าริรักทั้งๆที่ยังหลับตา แต่จงรักอย่างลืมตาอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม